สบายดีทุกคน โอ้โหโกเด้งอีกแล้วเนาะมาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวเออมาเด้อ กินข้าวสิไอ้เนาะสามไอ้น้องเนาะอันนี้ก็เป็นร้านเนาะเอื้อย ชื่อตำใหม่ใหม่ ตำนรกจานเด็ด ชื่อตำก็ได้ แซ่บเป็นแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ผักรวม
นี่ก็เป็นพี่ชงสายดูดเนาะ ดูดหลายว่าจนหยอง
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็น สายยาว่าให้ให้บ่มีเท้า ไม้ลูกอ่อนเนาะอะไรกัน เจ๊จอย สายจวดนะครับ สามสิบพัน สั่งตำลูกชิ้นมาได้ตำรวมทุกคน ตายแล้วแน่นี่ แล้วทุกคนมากินข้าวน้ำโอเด้งเด้อ บางร้านกินกับบันชดน้ำฮอน แซ่บบ่เจ๊จอย
แซ่บนะบอก
เจ๊จอยว่าแซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่ะเจ๊จอยมาเด้อมาเด้อว่ะ อะไรพี่ชงชัยดูด
บ่จัก
พี่ชงชัยดูดหรือบ่จัก จัดหนักแล้วว่าคืนนี่
หลายอยู่เนาะ
แต่บ่ฮู้รสชาติแล้ว
ดูหลายศพเสียเส้น
น่ะ วันเวลาผ่านไปหลายมื้อหลายวันแห้งรอขึ้นกว่าเก่าอีกพี่ชงชัยดูด โอ้ ทางกระทาสี บ้านผักตูแล้วทุกคน วิ่งเข่ากับเกือบบ่ายโมงหนึ่ง
อ้าวบ่ายโมงหนึ่งเลยเหรอ
สิบสองโมง เกือบเข้าบ่าย
สิบสองโมงเกือบเข้าบ่าย
เอออันนี้ก็จะเป็น ต้มเค็มเนาะต้มเค็ม
อ้าวโอเคมันจะหมด
Okay.
มีชิ้นหมูอยู่ตอนนึงเนาะ
เช้าที่เนี่ยบลู
ไข่อยู่สองหน่วย กินอยู่ตาราง เรือน นี่ก็จะเป็นเป็ดไก่เนาะ อึดชัดชาวาสิง อะไรก็ลีล่านะฮะตัวขาวๆกดกาดฮะ กินโปรตีนหลาย <laughs> มันบำรุงโพดนะทุกคน หุ่นมันเลยดี ขึ้นกินย่านยังเนาะกาแฟกาแฟนะ <laughs> ลดหุ่นแล้ววะ
เรากินแล้ว ก็เลยบ่มีผักให้เนาะ
หากอาบน้ำแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็น รอบๆเฮือน มีต้นไม้หลาย รอบๆเฮือนของโอเด้งเอง อืม บ่มีฮ้อนอีกนะ เจ๊จ่อยได้นั่งอยู่พุ่นกะ แดดหน่อยเนาะ กินข้าวอาบน้ำแล้ว บรรยากาศรอบๆเฮือน มีแต่ต้นไม้ บ่เย็นสิไปอยู่ไสทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวกับต้น มะมังกร อืม อืม แดดบ่หลายมื้อนี้ เป็ดเจ๊จ่อยเองเด้อนะ เฮ็ดหยังเจ๊จ่อย เออเจ๊จ่อยว่าแนมเบิ่งเป็ดเป็ดเพิ่นหลายนะฮะ มาซื้อได้เด้อทุกคนนะ หลายแต่บ่แข็งแรงแล้วอะ นะ <laughs> แม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> มะม่วงซอเนาะ กำลังเป็นแต่เป็นบ่หลาย อ้อ โธ่โธ่ยังแหบบ่เด้งอีกบ่ได้ คอยาวนี่ ฮอบเฮือนก็สิประมาณนี้ ต้นไม้เนาะต้นดอกไม้ สบายแบบว่ามื้อวันศีลเราก็ เก็บเอาในเฮือนโลด เนาะ ต้นดอกไม้ ไปใช้สีชุก โอ้หลานก็กินแต่หวานลูกเดียว บรรยากาศรอบเฮือน
อยู่นี่นายชอบชอบไปอีก
ชึบ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเฮือนครัว เพไปเลยหลายๆปีเลยหาไม่เฮียก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งบนทาสีเนาะนี่ นี่จะเป็นพี่ชงใส่ดูดเนาะ สั่งเองนั่นล่ะวะ ต้องยากล่ะวะ มาทาสีก็คือขนาดได้เหรอ คือผู้เชี่ยวชาญนี่แหละ โอ้ บ่มีเงินถ้าเท่าหน่อยไปก่อนเนาะ สิแล้วอยู่บ่พี่ชงใส่ดูดมานี่
แล้วบ้านนี้พอแล้ว คอยเห็นคอยไปเอง
บ่
แม่นเลย
มาต่อไปเลยค่ะ
บ้านต่อไปกับมืออื่นบ่ได้
อืมนั่น
มันคิ้วเลยบ่ทาอะไรกัน
นี่เป็นป่องเยี่ยมเนาะหลายผ่าหลายปีเลยแหละป่องเยี่ยมมันยังบ่ได้ทา มีแต่ใยแมงมุม กระเบื้องก็หากติดแล้ว อะไรกะโหลได้เนาะบ่แม่นกระเบื้องได้เว้ย โอ้ย สำสร้างเป็นตำนานเลยนะพี่ชมใส่ดูดเห็ด บ่ได้เลิศรู้หยังมุงก็บ่พอปานใดซ้ำเจ้ามุงได้ให้เงินจงใช้เงินเขาเงินบ่พอก็จึงเฮ็ดแบ บนี้โอ้พุ่นนะอันนั้นมันช่องช่องปีนได้อันนั้นก็ได้พัดลมมันก็จะเป็นเฮือนของพี่น้องเนาะของเอื้อยของเอื้อยถ้ำอืมเนาะตัวทามาเช้านี้ก็บ่งามปานใดแล้วบ่แม่นช่างฝีมือเนาะทุกคนเพิ่นบ่มีบ่แม่นช่างทาสีเฮ็ดเองจ้างก็บ่มีเงินจัดการเองเลยคักๆๆๆพี่ชงใส่ดูดพาเฮ็ดเองเลยเด้ผู้เชี่ยวชาญเทคนิคในการทาทาตะลุมขึ้นเทิงจัดหนักเด้อนี่ทางในเนาะผมเยี่ยมทางในก็ยังบ่ได้ทาประมาณนี้นะค่อยทาไปตัวนี้ใครบ่ได้มันต่ำโพดบอกท่านผู้ชมดูพี่ช่องใส่ดูด
ฮะ
บอกท่านผู้ชมดู
บอกอะไร
บอกกันก็ได้
บอกเว้น
เอาเอาดู
เป็น
จบคลิปให้หน่อยดู
จบคลิปก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเบิ่งแล้วบ่กดช่วยเบิ่งเด้อ
เอาไปนะเจ้าเจ้ากับอาชุภาชุภาไว้ดิพี่ช่องใส่ดูด
เป็นแน่เอาเป็นสุภาพเลย
เอาไปดูพี่ช่องใส่ดูด
หมดแล้วฉันนั่นแหละจบคลิปฉันนั่นแหละ
บอกไว้แล้วทางท่านผู้ชมนี่นะฮะบอกไว้แล้วทางท่านผู้ชมนี่
เบิ่งนะครับไปเรียนเห็ดอันนั้นชูห้าละจ้างอะไรนะชู
อืม
ประหยัดเงินพ่อแม่
น่ะเอาดังๆนี่ที่เจ้าก็ได้
แล้วดังไปจนเขาสิฮู้
โอ้ประสบการณ์ของท่านผู้ท่านผู้ชมเนาะอ่ะจบคลิปทางนี้พอกันคลิปหน้าทุกคน